นารายณ์ทรงครุฑ แชร์ก่อน แชร์เข้ากลุ่มก่อน สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ อาจจะไม่มีพี่สักคนเลย <laughs> เหมือนผมคุยคนเดียวอะนะ โอเค ก็ วันนี้นะครับ ก็มาดูเกี่ยวกับ นารายณ์ทรงครุฑนะครับ ก็เป็น กระดองเต่านะ กระดองเต่าที่สวยและใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ชิ้นก็ขนาดใหญ่ การแกะก็สวยงาม สวยมากๆเลย ผมมองว่าชิ้นนี้สวยมากๆเลย โห เต็มจอผมเลยนะ มีฐานวาง เหมาะเจาะนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่า รายละเอียดเป็นประมาณไหนนะครับ สักครู่นะครับ ก็เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ ยันก่อนนะครับ ยันก็จะมียันหน้าอกแตกนะครับ แล้วก็ยันเถาะหรือยันหัวใจสตรีนะครับ ที่อยู่บนหัวของชะมด หรือว่าอยู่ตามหลังของชะมดนะครับ ก็ ยันเหล่านี้ ก็จะมีอยู่ตามตัวของชะมด หรืออักขระในตัว ของวัตถุมงคลอื่นๆใน ของหลวงพ่อพินะที่ทำไว้นะครับ ก็มันก็จะเชื่อมโยงหรือสื่อเข้าหากันได้หมดเลย นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ทำไม เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยว่า ทำไมชิ้นนี้ต้องทำมาจากกระดองเต่าใหญ่ขนาดนี้นะครับ มันก็เข้าในเรื่องของความเชื่อนะ ในเรื่องของความเชื่อว่า เอาเป็นประเทศดีกว่า ผมมองเอาเป็นประเทศดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างประเทศจีนเนี่ยเขาก็เชื่อในเรื่องของ เต่าเรื่องของการเอา กระดองเต่ามาทำเป็นเครื่องรางนะครับตั้งแต่อดีตมาแล้วนะครับ ชาวจีนโบราณมีความเชื่อว่า ท้องฟ้าได้รับความคุ้มครองจาก เหล่า สัตว์เทพทั้งสี่นะครับ ได้แก่มังกรนะครับ แล้วก็เสือ หงส์นะครับ และเต่านะครับ ก็อันนี้เป็นบทความของ ประเทศ ที่มีความเชื่อแตกต่างกันออกไปนะครับ และเขาก็เคารพศรัทธาในเรื่องของเต่านะครับ อะไรประมาณนี้นะ ผมก็จะเอามา แทรกแซงแล้วก็เอามาเป็น แนวความคิดแนวความรู้อะไรประมาณนี้นะครับให้ทุกคนได้รับชมได้รับฟังกัน เป็นแนวความรู้แล้วก็เพิ่มอรรถรสนะครับ อย่างยกตัวอย่างของพี่จีนเขาก็นับถือเต่านะครับ ก็ เขารู้อยู่แล้วว่าตำนานเนี่ย เต่าเนี่ย เสี่ยงทายนะครับ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของ โภคทรัพย์และรากทรัพย์นะครับ มีความอายุยืนยาวนานนะครับ ก็ถือว่าเป็น ของที่ทนกายสิทธิ์มากนะครับ ความเชื่อของเต่านะครับ เต่าเป็นสัตว์ที่น่าสนใจนะครับ เพราะมีวิวัฒนาการนะครับ กว่า2 ล้านปีแล้วนะครับ ดังนั้นคำพูดที่ว่า ไดโนเสาร์เต่าล้านปี เต่าเป็นสัตว์ที่แปลกครับ ในการดำรงชีวิตเนี่ย ไม่ให้สูญพันธุ์รอดพ้นจากยุคไดโนเสาร์มาได้ถือว่าสุดยอดนะครับ แน่นอนนะครับ ตามทฤษฎีนะครับ เต่าต้องเกิดก่อน ที่พวกลิงจะวิวัฒนาการนะครับ เต่ากับมนุษย์เนี่ยผูกพันกันและมีความเชื่อนะครับ ตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ มีเรื่องเล่าจากชาวอินเดียนะครับ โลกที่เราอาศัยอยู่ที่แท้นะครับ ตั้งอยู่บนช้าง4ตัว ยืนอยู่บนกระดองเต่ายักษ์นะครับตัวมหึมา คล้ายปลาอานนท์นะครับในบ้านเรานั่นแหละ หรือศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็ยังมีมหาเทพ องค์สำคัญก็มีความเกี่ยวพันกับเต่า กล่าวคือพระวิษณุหรือพระนารายณ์เคยอวตารเป็นเต่านะครับ ในปางที่ถูกเรียกว่า กุลมารตาลนะครับเต่าปางที่สอง ในจำนวนทั้งหมด10ปางนะครับส่วนในประเทศจีนมีหลักฐานโบราณคดีพบว่าสมัยราชวงศ์ เซียนนะครับ และราชวงศ์ซานนะครับกระดองเต่าถูกใช้เป็นเครื่อง ทำนายทางโหราศาสตร์นะครับ ในทางไสยศาสตร์ของคนไทย แต่โบราณมีการใช้เต่าเป็นสัญลักษณ์ต่างๆเช่น วิชายันเต่าเรือนเป็นต้นนะครับในหลายๆชาติที่นับถือเต่า ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และไม่ควรจะฆ่าเต่านะครับเป็นอาหาร เพราะถือว่าเป็นสัตว์ที่น่าสงสารไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับ แล้วก็ ไม่เป็นภัยแก่ใครนะครับโดยความเชื่อทั่วไปแล้วเต่าถือว่าเป็นสัตว์ที่มีอายุ ยืนถึง250ปีเลย ตามสายพันธุ์นะครับคนไทยจึงมีความเชื่อว่า ได้ปล่อยเต่าจะเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์เชื่อว่า ต่ออายุให้ยืนยาวดังนั้นจึงมักเห็นเต่าตามแหล่งน้ำนะครับวัดบาง แห่งเสมอนะครับดังนั้นกล่าวมาถึงเต่านะครับจึงเป็นสัตว์มงคล ถือว่าเป็นสัตว์ที่นำมาบูชาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความอายุยืนความแข็งแกร่ง ความอดทนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนำพาโชคลาภและความสุขมาให้นะครับ ก็ ดังนั้นนะครับโบราณอาจารย์นะครับ จึงได้นำเครื่องรางของขลังในรูปแบบเช่นผ้ายันหล่อโลหะเหรียญการแกะสลักปั้นด้วย ผงผสมเป็นต้นนะครับเต่าโบราณนิยมแกะด้วยงาช้างนะครับหรือหล่อด้วย ทองผสม หลวงพ่อเงินวัดบางทางที่ปลุกเสกในยุคแรกๆนะครับ และมีหลากหลายพระอาจารย์สำนักนะครับสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันที่โด่งดังก็จะมีเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะครับ วัดไร่แตงทองนะครับก็ สิ่งเหล่านี้นะครับอ้างอิง ก็ครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็ทำเหรียญ เต่า แล้วก็หลายๆศาสนาก็ มีเรื่องเล่าตำรับตำราแตกต่างกันออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับนารายณ์ทรงครุฑก็แล้วแต่นะครับในเรื่องของเต่าจำแลงลงมากลายเป็นนะครับ แล้วก็คนจีนก็ยัง นับถือเต่าอย่างมากนะครับแล้วก็ เป็นบางส่วนละกันผมมองงี้เพราะว่า มันเป็นความเชื่อเนาะแต่ว่า ถ้าใครเคยไปดู ตามร้านค้าที่คนจีนเขาขายของครับเขาก็จะมีเต่า เต่าตัวเล็กตัวน้อยที่เป็นรูปปั้น แต่จะเป็นทองเป็นอะไรก็เขาก็เชื่อว่ามันทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอายุยืนสุขภาพร่างกายดีนะครับแล้วก็ ทำให้มีความสบายใจอิ่มอกนะครับ ครับในบรรดา ก็เต่าก็จะมีประมาณนี้แหละ แต่ว่าผมมองว่าสรรพคุณเต่านี่สุดยอดนะแค่กระดองเต่านะ อันนี้แค่กระดองเต่านะครับเพราะว่าเต่าก็มีหลายความเชื่อ ทั้งในประเทศและต่างประเทศคนไทยก็เชื่อในอีกรูปแบบหนึ่งต่างชาติก็จะเชื่อในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมก็เลยเอามาสรุป ให้ฟังรวมๆกันไปเลยว่าความเชื่อก็ไม่ได้แตกต่างกันออกไปนะครับทุกคนก็ ศรัทธาในเรื่องของสุขภาพร่างกายอายุยืนประมาณนี้ของเต่านะครับ ต่อไปนะครับ นารายณ์ทรงครุฑนารายณ์ทรงครุฑนะครับ ก็ จากเห็น ในกระดองนี่ถือว่าเป็นการแกะที่สวยมากนะครับแล้วก็การเก็บรายละเอียดก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะผมมองว่าไม่เสียเปล่าเลยในการแกะในครั้งนี้นะ แล้วก็ถือว่าสวยมากๆไม่ว่าจะเป็นศิลปะที่อ่อนช้อยนะครับแล้วก็พระนารายณ์ที่ขี่อยู่บนหลังครุฑนี่ก็ถือว่ารูปหล่อมากนะครับ ครุฑก็ถือว่าพญาครุฑเนี่ย บ้านเราเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วว่าครุฑก็คือเป็นตาประทับบ้านเรานะครับ เป็นการที่นำครุฑมา เป็นพระมหาอำนาจนะครับ อำนาจความเจริญรุ่งเรืองนะครับของ ทุกๆสิ่งทั้งปวงนะครับก็คือพญาครุฑนะครับ แล้วก็มาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับ นารายณ์ทรงครุฑกันสักหน่อยนะครับ ในบรรดานะครับเทพศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยนิยมบูชาและให้ความเคารพมากนะครับ พญาครุฑเป็นเทพที่ผูกพันกับคนไทยมาอย่างช้านานนะครับ เราจะเห็นพญาครุฑอยู่บนสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ อยู่บนหน้า บรรพอุโบสถอยู่หน้าสถานที่ข้าราชการเอาจริงนะครับคนไทยเนี่ยมีครุฑติดตัวกัน แทบจะทุกคนเลยนะ ไม่เชื่อลองเปิดกระเป๋าดูก็ได้นะพี่นะก็จะมีทั้งเลี่ยมอันเล็กอันน้อยนะไม่ก็ห้อยคอให้ลูกให้หลานใส่นะครับ ก็ ครุฑเนี่ยก็อยู่ในธนบัตรก็มีนะ อยู่ในทุกที่ที่เป็น ข้าราชการนะครับเพราะว่าเราถือว่าพระมหากษัตริย์เนี่ย คือ สมมุติเทพนะครับดังพระนารายณ์นะครับ ข้าราชการคือคนของพระมหากษัตริย์นะครับเช่นเดียวกับครุฑ ที่เป็นพาหนะของพระนารายณ์นะครับครุฑยังแทนความหมาย ถึงมหาอำนาจในการ ปกป้องคุ้มครองด้วยนะครับ อย่างเรื่องความศรัทธาของพญาครุฑนะครับ แสดงออกมาด้วยความเคารพ ในสัญญาที่แทนอำนาจนะครับ และการเทิดทูนสิ่งสูงสุด ความยำเกรงเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ ในใจ ความเคารพเลื่อมใสครุฑยิ่งดีมากขึ้นนะครับ เมื่อมีการสร้างรูปบูชาและวัตถุมงคล ยังมีความสงสัยของคนทั่วไปนะครับ เกี่ยวกับการบูชาครุฑทำให้หลายคนเสียโอกาสในการเพิ่มพูนและความศรัทธานะครับ ก็ ส่วนครุฑเนี่ยเหมาะกับคน ประมาณไหนนะครับ ก็จะเหมาะเกี่ยวกับคนที่อาชีพรับราชการนะครับ เรื่องนี้ก็อาจจะไม่จริงนะไม่จริงเสมอไปนะครับ เพราะว่าผู้ที่ศรัทธาครุฑนะ ไม่ว่าคุณจะประกอบวิชาชีพอะไร จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าจะเป็นคนประเภทไหนก็แล้วแต่นะ ทุกคนก็ศรัทธาในทั้งครุฑทั้งพระนารายณ์นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการอย่างเดียวนะ ก็ถือว่าแต่ว่าความอ้างอิงก็อาจจะเป็นเพราะด้วยภูมิฐาน แล้วก็อะไรที่เชื่อมโยงหลากหลายอย่างนะครับ ก็อาจจะทำให้ครุฑเนี่ยเหมาะกับข้าราชการ แต่ที่ส่วนตัวที่ผมพูดเนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงเพื่อจะกระทบอะไรนะ ก็แค่อยากจะบอกว่า ทุกคนต่างใช้ได้หมดทุกคนเลย เพราะว่าใช้เพื่อไปเสริมพลังอำนาจ เราเป็นนักธุรกิจก็เอาไปช่วยหนุนนำทำให้ลูกน้องยำเกรงทำให้เรามีประสิทธิภาพ หรือเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นนะครับในเรื่องของการค้าการขายมีคู่แข่งก็ มีครุฑมี อำนาจในการซื้อขายการต่อรองก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ ผมมองว่า พญาครุฑเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แทนพระมหากษัตริย์นะครับ ธงประจำพระองค์มีครุฑเป็นสัญลักษณ์นะครับ การเชิญพญาครุฑถือว่าเป็นการเอาบารมีที่สูงส่งมาขจัด ปัดเป่าพ่องภัยทั้งหลายนะครับ ส่วนนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ เท่ากับ เป็นการเพิ่มอำนาจของพระนารายณ์เข้ามา ช่วย เพิ่มพลังในการปัดเป่าขับไล่สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับ ตามความเชื่อของการหนุนนำชะตาและบารมีนะครับ ก็บทความที่ผมได้มาแล้วก็เอามา เล่าให้ฟังมาสรุปให้ฟังนะครับ ก็ถือว่า โดยรวมนะ การที่เอาเต่ามาเนี่ยก็เกี่ยวกับ การอายุยืน อะไรดีๆ เกี่ยวกับ การ สุขภาพด้วย แล้วก็ในเรื่องของอักขระที่ลงอยู่ในหลังเต่าเนี่ย ก็จะเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑ ก็ถือว่าเป็นพระมหาอำนาจ แล้วก็ทุกคนรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นพระที่ ทุกคนต่าง รู้จักกันดีเลยล่ะรู้จักกันดีนะครับแล้วก็เป็นการแกะที่สวยงาม แล้วก็ เรื่องราวในวันนี้นะครับผมก็ได้สรุปเกี่ยวกับพระนารายณ์ทรงครุฑไปแล้ว ใครที่ชอบแล้วก็ถูกใจนะครับฝากกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ด้วย ติชมผมได้หมดนะครับแล้วก็ อันไหนไม่ดีผมจะไปปรับปรุงแก้ไขอาจจะพูดติดๆขัดๆนะ7วันนะที่ผมไม่ได้พูดนะก็อาจจะพูดติดๆขัดๆก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ วันนี้ถ้าผมพูดผิดกล่าวถึงใครนะครับขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใครเลยนะครับ มาเพื่อ เผยแพร่วัตถุมงคลของหลวงพ่อผินะเท่านั้นนะครับมาเพื่อสนองความต้องการของตัวเองนะครับก็ ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดถูกใจแล้วก็เอ็นดูผมก็เช่าวัตถุมงคลผมให้ผมมีค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมีอะไร มา ให้ชมมาให้ความรู้แล้วก็ มาอธิบายอะไรให้ฟังนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ